ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอรีวิว Mazda CX-5 ความยาวประมาณ 600 คำเน้นดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะโดยเป็นภาษาไทยและมีการเกริ่นนำช่องเหมือนที่คุณเคยขอไว้ก่อนหน้านี้ครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่คัดสรรเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวและข้อมูลเชิงลึกที่จะช่วยให้ทุกคนเลือกใช้รถได้ตรงกับความต้องการ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Mazda CX-5 รถ SUV ระดับพรีเมียมที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยการใช้งานที่ตอบโจทย์และสมรรถนะการขับขี่ที่ไม่ธรรมดา Mazda CX-5 มาพร้อมเอกลักษณ์การออกแบบ Kodo Design ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเส้นสายตัวรถดูมีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย ไฟหน้าแบบ LED Signature เพิ่มความคมเข้มให้ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านข้างมีเส้นสายที่ต่อเนื่องให้ความรู้สึกพรีเมียม และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อมองรวมๆแล้วถือเป็นรถที่มีบุคลิกทั้งหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ CX-5 ถูกออกแบบมาอย่างประณีตใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายแผงคอนโซลและการจัดวางปุ่มควบคุมเน้นความเรียบง่ายและใช้งานสะดวก หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่รองรับระบบ Mazda Connect ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงให้การเดินทางไม่น่าเบื่อ ในด้านเทคโนโลยี Mazda CX-5 ไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบความปลอดภัย i-Active Sense ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึงกล้องมองรอบทิศทางที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ G Vectoring Control Plus ที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งและการเปลี่ยนเลน ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจตลอดเส้นทาง ในด้านการใช้งานจริง Mazda CX-5 ถือว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของครอบครัวและคนเมืองได้อย่างดี พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 40 ต่อ 20 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดเก็บของ ช่องเก็บของภายในรถถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานจริง ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งมีพื้นที่เก็บของใช้ส่วนตัวได้สะดวก ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda CX-5 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv ที่มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซล โดยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบให้แรงบิดสูงตอบสนองทันใจสำหรับคนที่ชอบอัตราเร่งที่เร้าใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำในสไตล์ของ Mazda ที่ให้ความรู้สึกในการขับเหมือนรถสปอร์ต อีกจุดเด่นคือระบบช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างสมดุล ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อวิ่งทางไกลหรือเข้าโค้ง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายและผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ iActive AWD ที่สามารถตรวจจับและปรับแรงบิดไปยังล้อที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนและความปลอดภัยในทุกสภาพถนน โดยรวม Mazda CX-5 คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และการใช้งานที่ครอบคลุมทุกความต้องการ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่มีบุคลิกสปอร์ตแต่ยังคงความเป็นครอบครัว และที่สำคัญคือให้ความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีการใช้งานและสมรรถนะ Mazda CX-5 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากช่องของเรา